ฮะ สวัสดีครับวันนี้เจอกับผม Pian B นะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการหาเงินใน GTA แล้วก็เทคนิคในการทำ Heist นะครับว่าเทคนิคฉบับของผมมันเป็นยังไงซึ่งผมไม่รอช้าหรอกผมพูดถึงมันเลยดีกว่านะครับการหาเงินใน GTA Offline นะครับมันการเล่นหุ้นนะครับแต่ว่ามันจะมีอย่างหนึ่งเราจะรู้กันเติบโตของหุ้นแน่นอนก็คือการทำ mission ของเลสเตอร์ที่ว่ามันเกี่ยวกับเรื่องหุ้นแน่นอน คุณสามารถไปอ่านได้ในลิงก์ข้างล่างนี้ครับผมขอขอบคุณข้อมูลนี้จาก THX5 Army นะครับที่ให้ข้อมูลดีๆอย่างนี้นะครับซึ่งก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับการเล่นหุ้นใน GTA Offline แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับหุ้นนะครับใครสนใจในด้านนี้ก็เข้าไปใต้ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ Online นะครับซึ่งการหาเงินใน Online ก็มีอยู่หลายวิธีนะครับอย่างเช่นแข่งรถอะไรอย่างนี้ซึ่งผมก็บอกไปแล้วในคลิปที่แล้วแต่ในคลิปนี้ผมจะพูดถึงเทคนิคในการทำ Heist นะครับซึ่งไอ้นี้ก็เป็นตัวทำเงินได้ดีนะครับผมจะพูดอย่างรวดเร็วนะครับเมื่อคุณจะทำ Heist นี้แต่ถ้าคุณแบบเป็นเริ่มต้นเลยอันดับแรกถ้าคุณจะเป็น host คุณต้องมีอพาร์ตเมนต์ก่อนเป็นระดับ high-end ซึ่งราคาต่ำสุดก็อยู่ที่ 200,000 แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคุณต้องเวล12ส่วนทั่วไปคือต้องมีปืนเกราะพร้อมออกสนามจริงแล้วก็คุรุมะ armor ซึ่งถ้าใครยังไม่ unlock ก็ไปทำ heroic แรกให้ผ่านไปก่อนนะครับมันจะ unlock คุรุมะ armor ซึ่งราคาอยู่ที่ประมาณ 500,000 กว่าแล้วก็เสื้อกันกระสุนซึ่งหาซื้อได้ตามร้านเสื้อผ้าหรือไม่ก็ร้านปืนนะครับมันจะช่วยทำให้เราแบบโดนยิง damage น้อยลงแต่ข้อเสียคือมันจะเดินช้ากว่าเดิมส่วนโบนัสซึ่งถ้าคุณทำตามเงื่อนไขนี้คุณจะได้เงินรางวัลทันทีเลยในการทำ heroic นี้สำเร็จ heroic จบครั้งแรกคุณจะได้ประมาณ 100,000 สำเร็จ heroic setup จบทั้งหมดคุณจะได้1 ล้านสำเร็จ Heist setup จบทั้งหมดด้วยทีมเดียวกันคือห้ามเปลี่ยนทีมแล้วก็คนในทีมคุณจะได้เงินรางวัล1 ล้านโบนัสเหมือนกันแต่ถ้าคุณสำเร็จ Heist setup จบทั้งหมดด้วยทีมเดียวกันและห้ามตายคุณจะได้10 ล้านโบนัสไปทันทีเลยซึ่งมันฟังดูเหมือนไม่ยากนะครับแต่จริงมันยากฮะส่วนต่อไปก็ Elf Challenge ก็คือเมื่อคุณทำสำเร็จคุณจะ unlock เสื้อ Exclusive T-shirt ซึ่งเงื่อนไขจะอยู่ตาม heroic นะครับ The Fleeca Job ซึ่ง Elf Challenge เงื่อนไขของมันก็คือสำเร็จ Heist ภายในเวลา 5 นาที 20 วินาที ไม่มีใครพลาดหรือตาย ยานพาหนะ damage ต่ำกว่า 6% ซึ่งแนะนำเลยนะครับ อย่าชนบ่อยเชียวละความยากนะครับผมให้1 ดาว อันนี้คือให้ตามแบบความคิดเห็นของผมนะครับ นะฮะ The Fleeca Job Scoop Out ซึ่งแค่ขับรถไปเรื่อยๆ ส่วนอีกคนนึงก็ทำการลอง hack นะครับ กดลูกศรหรือ WASD ในการควบคุมไม่ให้ชน เสร็จแล้วขึ้นรถอีกคันหนึ่งที่เตรียมจอดไว้เพื่อนำเข้าอพาร์ตเมนต์ซึ่งมันอยู่ที่โรงงานของเลสเตอร์นะครับ ต่อไป Fleeca Job คุรุมะ ซึ่ง Mission นี้พยายามเน้นเอาปืนไปเยอะๆนะครับ ไปขโมยคุรุมะ armor ที่อยู่ชั้นบนสุดของลานจอดรถ หากมีคุรุมะ armor อยู่แล้ว ให้อยู่ในรถนะครับ แล้วยิงไป แต่หากไม่มีต้องระวังหลบข้างๆรถที่จอด เมื่อขโมยเสร็จขับไปที่ใต้สะพานเป็นอันเสร็จสิ้น Fleeca Job นะครับงานของ driver คือขับคุรุมะ armor ไปที่ธนาคาร เมื่อถึงธนาคาร deal unlock ประตูเสร็จใส่หน้ากากแล้วก็ยิงกล้องวงจรปิดให้ครบ แล้วเล็งดู 3 คนอย่ายิงล่ะ ส่วน dealer hack จนเสร็จวิ่งถึงหน้าธนาคารให้เปิดแอป unlock ในโทรศัพท์เสร็จแล้ววิ่งไปที่ตู้ แล้วใช้สว่านเจาะเข้าไป คลิกซ้ายนะครับ แล้วเลื่อนเมาส์ไปข้างหน้าอย่างเบาๆ แต่หากแดงเลื่อนเมาส์ออกมา ไม่งั้นมันจะไหม้นะครับ เมื่อเจาะเสร็จวิ่งขึ้นรถแล้วพยายามอย่าไปชนรถตำรวจ จนถึงสะพานจะมีฮอมารับ ให้ขับไปอยู่ใต้แม่เหล็ก มันจะดูดรถนะครับ ถือว่าจบ mission Heist นี้ทันที มันจะ unlock คุรุมะนะครับ The Prison Break Elite Challenge เงื่อนไขคือลาสคอตกี้โดน damage น้อยกว่าเท่ากับ 1 ไม่มีใครตายหรือพลาด แล้วก็พานักโทษหลบหนีภายใน 4 นาที 40 วินาที ความยากนะครับผมให้ 5 ดาวเลยอันนะครับเริ่มต้นด้วยที่ Prison Break Plane เราใช้คุรุมะ armor ขับรถไปที่สนามบินชนบทแล้วยิงผู้คนในนั้น ส่วนนักบินนะครับขับเครื่องบินไปที่สนามบินลอสแซนโตสไปอันจบสิ้น The Prison Break Bus ใช้คุรุมะ armor ขับรถไปที่เรือนจำแล้วยิงตำรวจแถวนั้นฮอด้วย แล้วก็ขโมยรถขนนักโทษและหนีขึ้นเขา พอดาวหายแล้วก็ไปจอดตามแผนนะครับ The Prison Break Station ใช้คุรุมะ armor งานนี้จะแบ่งเป็น 2 ทีมนะครับ ทีมตำรวจไม่ต้องใช้คุรุมะหรอกเดินยิงชาวบ้านจนดาวขึ้น พอดาวขึ้นปุ๊บไปขโมยรถตำรวจทันที แล้วก็หนีให้ดาวหาย พอดาวหายปุ๊บขับไปอีกสอนอแล้วก็ให้อีกคนนึงอ่ะไปขโมยแฟ้มประวัติแล้วขึ้นรถ หลังจากนั้นเราก็ไปที่หมายทำลายด้วยการราดน้ำมัน ยิงใส่แล้วก็กลับมาที่อพาร์ตเมนต์นะครับ เป็นอันสำเร็จส่วนทีมเรือขนส่งสินค้า ให้ขับคุรุมะแล้วไปยิงคนบนเรือให้หมด ยิงให้หมดเท่าที่ยิงได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีบางคนอยู่แบบข้างในลึกไปเลย แต่พอยิงแบบเราน่าจะปลอดภัยแล้ว เดินขึ้นบันไดเลยนะครับ มันจะมีบันไดอยู่แบบตรงช่วงทางขึ้นเรือครับ อันนั้นแหละตรงนั้นขึ้นเลย แล้วมันก็กระโดดขึ้นคอนเทนเนอร์ได้ง่าย หลังจากนั้นก็กระโดดข้ามคอนเทนเนอร์มาเรื่อยๆแหละ จนถึงไอ้คอนเทนเนอร์หนึ่งที่ว่าเขา ต้องการให้เราแบบไปยิงประตูเนี่ย ตัวพอยิงตัวล็อกปุ๊บ มันจะมีรถแดงให้เราขับ แล้วก็ขับมา แล้วก็กระโดดลงเรือแล้วก็ไปที่เป้าหมายเลยนะครับ ขับไปเลยไม่ต้องมาสนใจการยิง เหมือนแบบขับหนีไปเลยอะครับ เดี๋ยวไปสามเด็กเวสเวิร์ก ซึ่งเราต้องใช้คุรุมะ armor นะครับ งานนี้แบ่งเป็น2ทีมเหมือนกัน ทีมลอบฆ่าในบ้านก็คือขับไปถึงที่หมายแล้วลอบยิง หรือบุกยิงเป้าหมาย ก็ได้ ก็คือคุณแบบจะบู๊เลยก็ได้หรือคุณจะ stealth อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ออกจากพื้นที่นั้น ส่วนทีม sniper นะครับขับคุรุมะไปถึงที่หมายบนชั้นบนตึกยิง2คนที่ออกจากรถแล้วขึ้นคุรุมะขับไปที่กระเป๋าที่มัน drop มานะครับ ให้คนนึงลงไปเอากระเป๋านะครับ แล้วก็ขึ้นมาใหม่อีกครั้งนึงแล้วก็หนีตำรวจ แล้วก็กลับไปที่อพาร์ตเมนต์อันจบสิ้น แล้วต่อมาก็อยู่ที่อันสุดท้ายและ The Prison Break งานนี้ต่างคนต่างหน้าที่นะครับ ซึ่งนักบินฟังให้ดีนะครับ ต้องขับเครื่องบินเก่งพอควร ขับรถไปสนามบินเพื่อไป ขับเครื่องบินมาสนามบินแซนดี้โชนะครับ เมื่อถึงมันจะมีเครื่องบินไฮด้าไล่ตามเรานะครับ หากคุณหลบหลีกไม่เซียนพอ คุณแก้ปัญหาด้วยวิธีการขับตามตูดเครื่องบินไฮด้าไปเลยจนกว่าคนจะมาครบ แล้วเราก็ลงไปรับนะครับ แล้วเราก็ขับหนีไปเลยพอยมันบอกไว้แล้วก็ขับไปนั่นแหละ ส่วนคนขับฮอนะครับ ขับรถไปที่แซนดี้โชแล้วก็ยิง2คน ขโมยฮอแล้วก็รอจนกว่าไพศาลเนอร์กับไพศาลกาดออกมาแล้วก็เริ่มยิงพวกฮอตำรวจนะครับ คุ้มกันทุกคนแล้วก็ไปรับทีมที่ทะเลบินกลับเมือง ส่วนไพศาลเนอร์กับไพศาลกาดซึ่ง2หน้าที่นี้จัดว่ายากอยู่พอควรนะครับ แต่ผมมีเทคนิคหนึ่งนะครับที่น่าสนใจก็คือไพศาลเนอร์กับขับคุรุมะอาร์เมอร์ไปที่หน้าเรือนจำแต่ยังไม่ต้องเข้านะครับ ส่วนไพศาลกาดขับบัสไปรับไพศาลเนอร์ที่หน้าเรือนจำจนกว่าพวกกาดจะรู้ตัวให้เราวิ่งไปหน้าเรือนจำอีกรอบนะครับ ไปเอาคุรุมะแล้วก็ขับรถเข้ามาในเรือนจำเข้ามารับ รัสคอสกี้แล้วก็หนีออกมาขึ้นเครื่องบินให้หมด แล้วก็โดดร่มขึ้นฮอ The Human Lab Raid ซึ่ง Elite Challenge ก็คือคุณต้องสำเร็จให้ภายใน 11 นาทีนะครับ แล้วก็ยานพาหนะ damage ต่ำกว่า 2%ไม่มีใครพลาดหรือตาย ความยากผมให้ 3 ดาว The Human Lab Raid Collect the Key Code ซึ่งอันนี้ผมจะแบ่ง เอ้ยซึ่งอันนี้จะแบ่งเป็น 2 ทีมนะครับ ทีม Buyer กับ Bodyguard เมื่อ FIB มาถึงให้เรารีบหลบรีบหลบไปที่โรงจอดรถเลยนะครับ ซึ่งที่อยู่ด้านขวาถ้ามองจากข้างในออกมาข้างนอกนะ ยิงจากข้างในเอาประมาณแบบค่อยๆยิงนะครับ อย่าไปบู๊ไม่งั้นตายแน่ พอยิงเสร็จปุ๊บ ไปเอากระเป๋าแล้วขึ้นรถหนีไปเลย กลับไปที่อพาร์ตเมนต์ ส่วนทีม sniper เมื่อไปตามจุดเมื่อ FIB มาให้ยิงทันที แต่ก็ระวังด้วยนะครับ แต่พอยิงแบบพอเอารอดได้แล้วปุ๊บ รีบขับรถหนีกลับไปที่อพาร์ตเมนต์ทันที จบ The Human Lab Raid Insurgent เราจะใช้คุรุมะอาร์เมอร์ไปขโมยรถหุ้มเกราะ ซึ่งมันจะมี Insurgent แล้วก็ Insurgent Pick Up Pick Up นี่คือมันจะมีปืนด้วย แล้วหลังจากนี้ก็จะมีแบ่งหน้าที่เป็น 2 ทีม Insurgent ก็คือนั่ง2คน ขับรถไปให้ถึงเป้าหมายอย่าไปเน้นยิงล่ะ แล้วก็อย่าตายระหว่างทาง Insurgent Pick Up ก็คือขับ 1 คนคุมปืน 1 คนคุ้มกัน Insurgent ให้รอดถึงฝั่งนะครับ The Human Lab Raid Get the EMP เมื่อขับรถไปถึงฝั่งขึ้นเรือให้ครบ 4 คนนะครับ เสร็จแล้วก็เดินทางโต้คลื่นเข้าเรือขนเครื่องบิน ซึ่งภารกิจนี้เราจะ stealth หรือบุกก็ได้ อันนี้แล้วแต่เลยนะครับจนถึงลานบินจะมีแบ่งหน้าที่เป็น 2 ทีมก็คือ ทีมไฮด้ามันจะมี 1 คนนะครับ ขับไฮด้าวนแถวเรือก่อนก็ได้ หรือไม่ก็ขับไปที่แซนดี้โชเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าไอ้เครื่องบินเจ็ตเนี่ยมันจะไล่ตามไฮด้าอย่างเดียวไม่ได้ไล่ตามอีก 3 คนนะครับ ซึ่งคุณก็ต้องยิงไอ้พวกเครื่องบินเหล่านี้ด้วย ส่วนทีมคุ้มกันก็คือขับเครื่องบินรบยิงพวกเครื่องบินรบลำอื่นให้หมดแล้วก็ไปที่แซนดี้โชนะครับ ไปอ่านจบสิ้น ต่อไปก็รัสลี่ใช้คุรุมะอาร์เมอร์เข้าขับเข้าไปถึงฮอเลย แล้วก็ยิงคนแถวนั้นให้หมด เสร็จแล้วก็ขึ้นวัสลี่ให้หมด ยิงฮอขัดขวางให้หมดไปอ่านจบสิ้นนะครับ Delivery EMP ซึ่งงานนี้เราต้อง stealth เท่านั้นนะครับ และปืนที่ต้องใช้ต้องติดที่เก็บเสียงด้วย เราจะขับรถไปขึ้น Insurgent ที่นัดไว้ แล้วก็ไปที่ The Human Lab เมื่อถึงแล้วเราจะเริ่มมีแบ่งหน้าที่กันนะครับ งานนี้ต้องออกแบบแผนกันเองนะครับ ว่าเราจะ stealth เข้าไปยังไงไม่ให้เขารู้ตัวกัน เมื่อยิงคนในแลบหมดแล้วให้อีกคนขับ Insurgent เข้าไปที่โรงรถ อีกคนเตรียม hack พอ hack เสร็จปุ๊บเตรียมขึ้นรถขนของที่จอดอยู่ข้างๆ ออกจากแลบมาทันทีเลยนะครับ ต่อไปก็ final นะครับ งานนี้จะแบ่งเป็น2ทีมนะครับ ทีมฮอ จะมีอยู่2คนก็คือมี pilot แล้วก็ gunner pilot ต้องขับฮอเก่งด้วยนะครับ เพราะว่าตอนลงจอดมันไม่ได้จอดที่ราบเรียบ เกิดขับไม่เป็นขึ้นมานี่ลงพลาดทีใบพัดมันสามารถปั่นคนในทีมตายนะครับซึ่งผมก็โดนมาหลายรอบแล้วหงุดหงิดมากกับไอ้ pilot ที่ขับฮอไม่เก่งเนี่ยพอ มาที่หน้าที่ก่อนแล้วกันนะครับ ขับฮอไปถึง The Humane Lab แล้วจุด point มันจะอยู่สูงมากให้บินไปที่สุดนะครับ จนผ่าน point แล้วก็ให้ ground team กระโดดลงไป พอหน่วยรักษาความปลอดภัยมาให้บินดีๆนะครับแบบบินต่ำๆเอาให้แบบมั่นใจว่า gunner ยิงได้เพราะว่า gunner มันมีมุมมองจำกัด เมื่อ ground team ยิงพลุออกมาแถวทะเลขับฮอไปรับเขาทันทีเลย แล้วก็บินไปที่ใหม่ ส่วน gunner ให้นั่งข้างๆ pilot นะครับที่นั่งข้างหน้ากด E เพื่อใช้ปืน มีศัตรูมายิงให้หมดทีม ส่วนทีม ground team มี2คนช่วยกันยิงคนข้างในจนถึงห้องแลบต้องเปิดประตูพร้อมกัน เสร็จแล้วลงลิฟต์แล้วโดดลงน้ำนะครับ ใส่หน้ากากน้ำดำน้ำด้วย ไม่งั้นคุณมองเทงในท่อแน่ ดำลงไปลึกสุดจะมีท่อลงไปถึงทะเลหากดำน้ำไม่เก่ง ให้ใช้มุมมอง first person นะครับ มันจะช่วยให้การดำน้ำง่ายขึ้น เมื่อขึ้นฝั่งให้ยิงปืนพลุทันทีแล้วขึ้นฮอ ยิงฮอลำอื่นที่มาขัดขวางเรานะครับ เป็นอันจบสิ้นภารกิจ ต่อไปนะครับ Series A Funding ซึ่ง Elite Challenging ของคุณก็คือสำเร็จ Heist ภายในเวลา 6 นาที 30 วินาที kill 75 คน ไม่มีใครตายหรือพลาด ความยากผมให้ 4 ดาวเลยนะครับ ผมเน้นนิดนึงนะครับ Heist นี้ต้องเตรียมถุงขนมก็ให้เต็มเวลาใกล้ตายจะได้กด M เติมได้นะครับ เพราะว่างานนี้บู๊อย่างเดียวเลย Series A Funding เริ่มต้นที่โค้กงานนี้เราจะแบ่งเป็น2ทีมนะครับ เป้าหมายคือขโมยโค้กในเรือให้หมดแล้วหนีออกมาด้วยฮอ ทีมเรือขับเรือไปที่เรือยอชต์นะครับ แต่ก่อนจะถึงจอดก่อนก็ได้แล้วใช้ไรเฟิลยิงคนในเรือให้หมดเท่าที่ยิงได้นะครับ มันจะมีบางคนอยู่ข้างในเรือเรายิงไม่ได้แน่นอน ซึ่งเรายิงรอบนอกให้ได้ก่อน หลังจากนั้นเราก็ค่อยขึ้นขับเรือไปที่ใกล้เรือแล้วค่อยขึ้นเรือไปขโมยโค้กนะครับ เริ่มต้นที่ชั้นแรกก่อนแล้วก็ค่อยขึ้นไปข้างบน มันจะรวดเร็วนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวสับสนมั่วมั่วหมด ส่วนทีมฮอให้คนข้างหน้าข้างๆฮอไว้นะครับ เพื่อจะได้ยิงจากมุมสูง แล้วพอขับไปถึงเรือยอชต์นะครับ ก่อนถึงจัดการรอบๆก่อนก็ได้ แล้วค่อยลงจอด แล้วก็ขโมยโค้กจากชั้นบนลงมาชั้นล่าง แล้วก็ขับ แล้วก็ให้ทุกคนขึ้นฮอหนีไปทันที ไปอ่านจบสิ้นภารกิจ Track Truck ซึ่งงานนี้จะแบ่งเป็น2ทีมนะครับ คือเป็นทีม Operator กับทีม Collector ฝ่าย Operator นะครับ นั่งในรถแล้วขับตามทาง ถ้ารู้เส้นทางลัดจะขับได้ก็ดี เวลาจะเก็บขยะ หันหลังรถให้ใกล้ ถังขยะให้มากที่สุดนะครับ จะได้เก็บได้เร็ว พอมีแก๊งรุมยิงให้นั่งยิงในรถนั่นแหละครับ แต่หากยิงไม่คล่องให้ใช้ First Person ช่วย แต่ถ้ามีปืนหนักๆอย่าง minigun ก็ลงไปลุยเลยนะครับ แต่ว่าต้องรีบขึ้นรถด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวมันรุมยิงอย่างนั้นแหละ เราไม่ได้ไปไหนเลย Collector ขึ้นหลังรถเวลาเก็บขยะให้ใกล้ถึงถังขยะลงไปเก็บแล้วโยนเข้า หลังรถ แต่ถ้าเกิดแก๊งรุมยิงให้รีบเก็บถุงขยะแล้วขึ้นรถทันทีเลยนะครับ แล้วก็ค่อยยิงแก๊งเอาทีหลังหนีดีกว่าบุกลุยนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวตายเอาไปอันนี้ผมเน้นนิดนึงนะครับ พอไปถึงจุดปั๊มน้ำมัน ใกล้ถึง โยนระเบิดหรือยิงก็ได้ให้ปั๊มน้ำมันมันระเบิดก่อนนะครับ แล้วค่อยลงไปเก็บเพราะเกิดแก๊งบุกขึ้นมายิงปั๊มระเบิดได้ตายหมดแน่นอน Biker ซึ่งอันนี้ต้อง stealth เท่านั้นนะครับ และปืนที่จะใช้ต้องติดที่เก็บเสียงด้วย เริ่มแรกให้ไปที่บ้านเทเวอร์ก่อน หลังจากนั้นก็ขึ้นเรือบุกบุมบ้านเด็กแว้นให้ stealth ยิงเท่านั้นนะครับ พอยิงหมดให้หารถตู้2คัน พอเจอปุ๊บให้ขึ้นให้หมดแล้วก็ขับหนีไปเลย คนขับอย่าเอาแต่ยิง ขับไปเลย ส่วนให้อีกคนหนึ่งนั่งข้างๆยิงคุ้มกัน ต่อไปวีดงานนี้ต้องใช้คุรุมะอาร์เมอร์ขับไปตามตำแหน่งที่ได้นะครับ ซึ่งพอไปตามตำแหน่งปุ๊บไม่ต้องสนใจตำแหน่งนั้นหรอกขับคุรุมะต่อไปเลยลงไปถึงข้างล่าง แล้วก็ลงไปยิงสาดไปเลย โดยคนเริ่มหมดเตรียมขโมยรถแล้วจะมีแบ่งหน้าที่กัน รถติดอาวุธให้คนขับและอีกคนหนึ่งเป็นคนยิง แต่คนยิงขอให้ใส่เสื้อกันกระสุนด้วยคุ้มกันรถบรรทุกให้หมด ส่วนรถบรรทุกขับไปเรื่อยๆจนถึงปลายทาง ต่อไปก็ มิสซึ่งงานนี้เราต้องใช้คุรุมะอาร์เมอร์ขับไปที่บ้านพี่น้องโอนิวนะครับ เข้าไปยิงสาดไปเลยจนหมด ให้คนใดคนหนึ่งเป็นคนขับรถบรรทุก ขนเม็ดจูส มันมีเส้นทางลัดขับทะลุถึงเลย คนขับรถ บรรทุกเนี่ยคนรู้ทางนะครับ ส่วนอีก3คนขับคุรุมะคุ้มกันรถบรรทุกเอา Series A Funding Final นะครับ ซึ่งอันนี้จะ งานนี้จะใช้คุรุมะอาร์เมอร์ขับรถไปที่เทเวอร์นัดไว้ ซึ่งงานนี้จะมีแบ่งทีม ทีมเหนือนะครับ ขับคุรุมะแล้วจอดตรงทางเข้าจอดไปเลย แต่ว่าไม่ได้ออกจากรถนะครับ นั่งในรถแล้วรอยิง หรือใช้ รถติดอาวุธลงด้วยก็ได้แบบให้คุรุมะจอดข้างหน้าแล้วให้รถติดอาวุธอยู่ข้างหลัง ยิง support อะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนทีมใต้ขับคุรุมะเข้าไปในโกดัง แล้วก็จอดข้างในนั้นนะครับ ผ่าน point ไปก่อนพอเสร็จแล้วปุ๊บก็ขับลงไปข้างล่างเลย มันจะมีไม้แบบกันอยู่ครับ เราสามารถ เอามากันคุรุมะได้อีกระดับหนึ่ง ก็คือ รอดแน่นอน นั่งในนั้นแหละรอไปจนกว่าจะยิง เมื่อยิงเสร็จแล้วจะมีแบ่งหน้าที่ ใครจะเป็นคนขับรถบรรทุก ใครจะเป็นคนขับรถติดอาวุธ ซึ่ง หน้าที่ของรถติดอาวุธนะครับ ให้คน ขับ ส่วนอีกคนก็เป็นคนยิง เตรียมยิงฮอรถสีเขียวเด็กแว้น แล้วก็คุ้มกันรถบรรทุกทั้งหมดนะครับ ส่วนรถบรรทุกขับไปแต่อย่าชน และก็อย่าให้โดนยิงบ่อยนะครับ เทคนิคก็คือเมื่อถึงตรงกังหันไฟฟ้า เลี้ยวรถขึ้นรางรถไฟไปเลย ถึงแม้มันจะขับช้าแต่ทำให้รอดแน่ ต่อไปก็เป็น The Pacific Standard Job นะครับ ซึ่ง L Challenge ก็คือสำเร็จ Helix ในเวลา 10 นาที 15 วินาที ไม่มีใครพลาดหรือตาย ไม่มีโนสมาปราบปรามอ่ะ อธิบายก่อน โนสนี่คืออะไร คือช่วงปล้นเนี่ยเราอยากให้มีตัวประกันกดสัญญาณขอความช่วยเหลือนะครับ ไม่งั้นตอนหนีมันจะมีหน่วยสวาทด้วย และหน่วยสวาทนี่แหละคือโนส ความยากผมให้ 3 ดาวไปนะครับ เทคนิคก่อนที่จะทำ Heist นี้นะครับ ให้ไปซื้อบ้านที่อยู่ใกล้ๆ ที่ตรงที่ซ่อน bike นะครับ ที่มอเตอร์ไซค์ที่เราขโมยมา แล้วนำคุรุมะอาร์เมอร์เข้าไปจอดอยู่ในบ้านหลังนี้ เพื่อเตรียมการหลบหนีในตอน final แต่ถ้าคุณไม่มีคุรุมะจริงๆ ผมก็มีอีกเทคนิคหนึ่งให้นะครับ เริ่มต้นด้วยอันแรกแวน งานนี้จะแบ่งเป็น2ทีมนะครับ คนขับกับคนหาพิกัด แต่เอาจริงๆทำทั้งหมดนี้แหละ ผมจะวางพิกัดรถให้ และหยิบโทรศัพท์ เตรียมหยิบโทรศัพท์ไว้ถ่ายรูปเลย คันแรกมันจะอยู่ใกล้ๆตรงร้านหน้ากากนะครับ คันที่2จะอยู่ใกล้ๆร้านแต่งรถโลไลเดอร์หรือเส้นทางสนามบิน คันที่3จะอยู่ใกล้ๆระหว่างคัน1กับคัน2นี่แหละ คัน4จะอยู่แถวห้าง คันนี้แหละอยู่ใกล้ๆแล้วเตรียมขโมยไว้เลย พอเลเตอร์บอกพิกัดปุ๊บขโมยทันที เป็นอันจบ ต่อไปซึ่งมันจะมีอยู่2เทคนิคนะครับ เทคนิค1ใช้คุรุมะอาร์เมอร์ขับไปยังปากอ่าวแม่น้ำที่มีน้ำตก จอดตรงนั้นแล้วก็ขึ้นเรือ ไปยิงพวกตำรวจหรือไม่ก็ยืนตรงเกาะใช้ไรเฟิลยิงก็ได้นะครับ จนตำรวจหมดค่อยขึ้นฝั่งไปรับตัว ซึ่งค่อยไปรับตัวนะครับ พอรับตัวเสร็จก็ขับเรือไปที่คุรุมะ แล้วก็ขับคุรุมะไปตามนั้น แต่ต้องหลบตำรวจบนเขาด้วยนะครับ เทคนิค2ขโมยฮอตำรวจนะครับ แล้วก็ไปที่เรือ ไปนั่งฝั่ง point หรือไม่ก็ไปทำลายเรือทิ้งเลยก็ได้นะครับ แล้วจอดที่เกาะรับตัว เสร็จแล้วลงเรือตรงนั้นแหละ ขึ้นฮอไปแทนตำรวจเสร็จจอดตามที่นัดเลย ต่อไปแฮกซึ่งอันนี้เราต้องใช้คุรุมะอาร์เมอร์นะครับ มีแบ่งทีมเป็น2ทีม ทีมคนขับเราจะขับรถไปเอารถตู้มาตามที่นัดไว้ ส่วนทีมคุ้มกันขับคุรุมะเข้าไปบุกที่จอดรถตู้อีกคันเลย ยิงให้หมดนะครับ เมื่อทำการแฮกเรียบร้อยคนขับจะ ขับไปยังเป้าหมายอย่างเดียว อย่ายิงมากส่วนคนคุ้มกัน ยิงคนขับเอาไว้ แนะนำนะครับ Combat MG ดีที่สุด ถึงที่หมายแล้วทำลายรถไปอันจบสิ้น ต่อไปก็ convoy นะครับ ซึ่งงานนี้เราต้องใช้คุรุมะอาร์เมอร์ขับไปยังที่สะพาน ใช้ไรเฟิลยิงคนขับฮอนะครับ ให้ร่วง แล้วก็ขับคุรุมะไปที่ Military Truck ยิงคนให้หมด เสร็จแล้ว เราจะมีแบ่งหน้าที่นะครับ 1 คนขับรถ Insurgent Pickup และอีก1คนใช้ปืน รถคันนั้นแหละ ขับนำหน้านะครับ อีก1คนขับ Military Truck อยู่ตรงกลาง แล้วอีกคนหนึ่งขับคุรุมะอยู่หลังสุด คุ้มกันไว้จนถึงที่นัดหมายจบ ต่อไปก็ bike ซึ่งอันนี้เราต้องใช้คุรุมะอาร์เมอร์อีกแล้วนะครับ ขับไปที่ชุมชนเด็กแว้น บุกยิงให้หมด ขโมย bike กดในตัส E หนีไปยังที่หมายจบมีแค่นั้นแหละครับ ต่อไปก็ final นะครับ แบ่งทีมเป็น2ทีม ขับรถไปที่ธนาคาร แล้วก็ตามบท หน้าที่ของเขา control คือโดน มองผู้คนยิงขู่หน่อยก็ได้ แต่อย่ายิงโดน หากคุณพลาด โนสมาแน่ ทีมเจาะแฮกเกอร์ยิงรปภข้างบนให้หมด ส่วน Demolition ยิงรปภข้างล่าง พอถึงเงินตกลงว่าใครจะเป็นคนถือเงินทั้งหมด แล้วมาหน้าประตูนะครับ พอถึงหน้าประตูให้พวกอาวุธหนักๆอ่ะจัดการกับตำรวจข้างนอกให้หมด ส่วนคนถือเงินน่ะไม่ต้องทำอะไรเลย พอเคลียร์ข้างนอกเสร็จให้ออกมาทั้งหมดนะครับ ส่วนไอ้คนที่ถือเงินน่ะให้ออกมาแล้วหลบเข้าไปอยู่ในธนาคารอีกรอบ ให้ที่เหลือเดินทางผ่าน point จนถึง bike มอเตอร์ไซค์นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีอีก2เทคนิคนะครับ เทคนิคแรก ก็คือระเบิดมอเตอร์ไซค์ทั้งหมดแล้วก็เข้าบ้านจะเข้าได้เมื่อตำรวจไม่มีหรือตำรวจไม่เห็นแล้ว พอเข้าได้ปุ๊บก็ไปเอาคุรุมะ ขึ้นทั้งหมด3คนแล้วก็ไปรับคนถือเงินในธนาคารอีกรอบ แล้วก็ขับผ่าน point อีกรอบ แล้วก็ไปที่เรือเลยไม่ต้องผ่าน point บนเขาแล้ว เทคนิค2ขับมอเตอร์ไซค์ไปขโมยรถ เอ้ยไปขโมยฮอตำรวจ แล้วก็ไปรับคนถือเงินที่หน้าธนาคาร แล้วก็บินไปที่เรือเลย จะโดดร่มก็ได้หรือจอดนิ่มๆแล้วขึ้นเรือก็ได้นะครับ ก็เป็นอันจบสิ้นเงิน10 ล้านเป็นของคุณทันที เฮ้ ก็ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
What the fuck?